สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนพร ดารารัตน์ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สองแปด ค่ะ กำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาฟิสิกส์ค่ะ ทำไมถึงอยากเป็นครูเหรอคะ เพราะว่า อืม ชอบที่ได้ทำงานกับเด็กๆ แล้วก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆค่ะ แล้วก็เลยอยากจะเรียนคณะครุศาสตร์สาขาฟิสิกส์ เพื่อนำความรู้มาถ่ายทอดให้กับเด็กและมาประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ ครูในอุดมคครูในอุดมการณ์ของดิฉันนะคะก็เอ่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าถึงง่าย แล้วก็ใส่ใจเด็กๆ แล้วก็ให้ความเท่าเทียมกับนักเรียนทุกคนเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Oh, oh.